INFJ ที่ develop แล้วเนี่ยจะออกมาใน สอง ลักษณะ โดยเฉพาะการทำงานกับผู้คน หรือเป็นนักจิตบำบัดก็ได้ จะมี สอง ทางแยกที่เกิดขึ้น INFJ มี NIFE เป็นตัว หนึ่ง และตัว สอง ให้สังเกตตอนที่เจอ red flag ของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการคุยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม INFJ ที่ยัง unhealthy อยู่นะ จะรู้สึกอึดอัดและรังเกียจผู้คน เพราะลึกๆแล้วรู้สึกรับมือกับสิ่งนี้ไม่ได้ มันคือการแปลความหมายในเชิง negative อยู่ และไม่ได้ใช้ FE ตัวสองอ่ะในการทำความเข้าใจผู้คน มันเป็นการ encode และ decode เช่นเห็นคนที่ป่วย คนที่ดูตรรกะบ้งๆ หรือกระทั่งคนที่นิสัยไม่ดีเอาเปรียบคนอื่นเนี้ย ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ตีความหมายและเกลียดเขาไปเลย ซึ่งลึกๆแล้วตัวเองอ่ะรับมือกับคนพวกนี้ไม่ได้ ไม่รู้วิธีการและใจยังไม่ใสไม่สูงไม่กว้างพอ แต่ถ้าเกิดใครเจอ red flag แล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยนี่แม่งแบบเป็นปริศนาที่น่าท้าทาย แปลว่าเริ่มพัฒนาฟังก์ชัน หนึ่ง สอง แล้ววิ่งไปตัวที่ สาม คือเริ่มพัฒนา ที ไอ ขึ้นมา INFJ แบบนี้จะเห็นว่าปัญหาเนี้ยน่าจะมี dynamic อะไรบางอย่าง ที่เป็นเงื่อนงำเหมือนมีความแบบเป็นโคนันเล็กๆ ที่อยู่ในร่างของนักปราชญ์มันเป็นการพัฒนาฟังก์ชันทำให้ไม่ใช้ intuition แบบจับทางไม่ได้ แต่มันมีหลักฐานอะไรบางอย่างยืนยัน ก็จะเป็นการมองหรือการช่วยผู้อื่นนะเชิงสัญชาตญาณมันเห็นเลยปึ๊กเข้าไปเลยข้างในจริงๆ และใช้ ที ไอ เป็นตัวย้อนกลับมาว่าใช้หลักการอะไรเป็นตัวประกอบ และทำให้สื่อสารด้วย FE อ่ะทำให้เขาหลุดออกจากเรื่องนั้นทำให้ INFJ ที่พัฒนาตัว สาม ที ไอ เนี่ยถึงไปเชื่อมกับบ้านม่วงได้ดี ก็จะเป็น INFJ ที่เก่งในเรื่องหัวมากขึ้น และ INFJ อีกประเภทหนึ่งที่รับมือความรู้สึกส่วนลึก รับมือความโศกซึ้ง รับมือบาดแผลในจิตใจของแต่ละคน ที่เป็นมุมที่แบบดูชวนให้ sympathy มากๆ แปลว่า INFJ คนนั้นพัฒนาฟังก์ชันตัวที่ หก คือ NIFE และ FI แปลว่าเริ่มรับมือกับจุดความรู้สึกเล็กๆ ที่มันดูอ่อนไหว จับทางได้ยาก มีความเฉพาะตัว มีค่านิยมเฉพาะตัว หรือกระทั่งมีความโศกซึ้ง ความรู้สึกที่มันเป็นหมู่มวลที่บางครั้งใช้คำอธิบายไม่ได้ เขาจะเริ่มรับมือกับสิ่งนี้ได้ดี ถ้าพัฒนา FI ขึ้นมาด้วย ซึ่งเขาจำเป็นจะต้องผ่านจุดที่ immersive เห็นภาพ intuition แบบนี้ด้วยการเอา FI ตัวเองเป็นตัวจำลอง นั้น INFJ ที่เรียนรู้ความโศกซึ้งของ FI immersive เข้าไป มันจะ install ภาพตัวเองใหม่ และเห็นแล้วว่า อ๋อ dynamic ที่เขาอ่ะกำลังเจออยู่ในความรู้สึกโศกซึ้งเนี่ยมันคือพื้นที่แบบไหนในใจเขานะ เขากำลังต้องการอะไรนะ อะไรคือค่านิยมที่เราควรแตะและไม่ควรแตะนะ มันจะเห็นจุดที่ระมัดระวังแบบนี้ ในด้านของความรู้สึกในส่วนลึก ดังนั้น INFJ ที่อยากจะ healthy ลองเช็คตัวเองดูว่าเมื่อพัฒนาตัว หนึ่ง ตัว สอง แล้วอ่ะลื่นไหลกับฟังก์ชันตัวที่ สาม คือ ที ไอ หรือฟังก์ชันตัวที่ หก คือ FI มากขึ้นดังนั้นทางแยกของ INFJ ก็อาจจะเด่นในเรื่องของการขยายขอบเขตในการที่ดูเหมือนฝั่ง thinking มากขึ้น หรือเป็นด้านสุดๆ ในฝั่งของ feeling ได้ มันเป็นการพัฒนา สอง ด้านที่สามารถใช้ตัวเองเป็นเหมือนเครื่องมือในการทำความเข้าใจโลกใบนี้ และผู้คนมากยิ่งขึ้น